เกาเหลาเมืองนนท์เนื้อลูกชิ้นเนื้อเปื่อยสดตับหัวใจม้ามไส้ผ้าคีริ้วนี่เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว อ้าวทางนี้หมูตุ๋นทางนั้นเกาเหลาเมืองนนท์อ๋อแบ่งฝั่งนะคะ ซ้ายคือหมูขวาคือเนื้อนะไม่ เกาหลิวเนื้อ
อุ้ยหอมว่ะ
ม้ามไส้ผ้าคีริ้วผ้ากระด้ง
ผ้ากระด้งเราจะลองชิมน้ำเขาก่อน อุ้ยอร่อย อุ้ยอร่อยดูดิ สีน้ำมันเหมือนจะเค็มใช่ปะ ไม่เค็มมากอร่อย แล้วมันหอมแบบหอมกระเทียมกระเทียมเจียวเขาอะ เนื้อตุ๋น อืม เฮ้ย
น้ำซุปหอมมากอ่ะ
หอม
เนื้อล้วนเลยอะเนื้อละลายในปากอ่ะลูกชิ้น
น่ากินอ่ะมันเป็นแบบ เอ็นเนื้อใช่ไหมที่เราสั่งมา
ทุกคนเชื่อป่ะว่าอร่อยกว่าที่คิดได้กินปาก
อืม
นะ
อุ้ยหอมว่ะ
หอมพริกไทยแล้วก็มีความแบบน้ำจิ้มเขาอร่อย
ในก๋วยเตี๋ยวว่าอร่อยนะลูกชิ้นเอาไปปิ้งอ่ะอร่อยกว่า